สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมครับ ดูเหมือนสหพันธ์วอลเลย์บอลระหว่างประเทศหรือว่า FIVB เนี่ยจะให้พื้นที่สื่อกับสาวนักกีฬาไทย บี เนี่ยให้ความสำคัญหรือว่าพูดถึงอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว โดยเฉพาะนับตั้งแต่ในช่วงการแข่งขัน Volleyball Nations League ครั้งที่ผ่านมาครับ หลายๆท่านคงได้เห็นแล้วนะครับว่า FIVB ให้ความสำคัญกับสาวไทยเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ Nations League ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยได้กลายเป็นเวทีการอำลาหรือว่าการรวมตัวกันครั้งสุดท้ายของเจ็ดเซียนในตำนานของ FIVB เลยนะครับ ซึ่งทาง FIVB ก็ให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก จนกระทั่งถึงปัจจุบันในเวลานี้ครับ ข่าวคราวของวอลเลย์บอลไทยก็ยังเป็นประเด็นสำคัญของ FIVB อยู่นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆครับกับการขับเคลื่อนวงการวอลเลย์บอลของไทย แล้วก็วงการวอลเลย์บอลของโลกด้วยเลยทีเดียวครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ข่าวที่เรานำมาฝากกันนะครับ มาจากการนำเสนอของเพจ Volleyball World นะครับ กับหนึ่งนักวอลเลย์บอลสาวคนดังของทีมชาติไทยน้องเพียว อัจฉราพร คงยศที่หลายคนรู้จักกันดีนะครับ ในประเด็นที่น้องเพียวเนี่ยได้ทำการเซ็นสัญญาและเดินทางไปเข้าร่วมการแข่งขันในลีกวอลเลย์บอลอาชีพของประเทศตุรกีนะครับ โดยทาง Volleyball World ได้โพสต์เนื้อหาในโพสต์ครับระบุว่า อัจฉราพร คงยศ Good luck in Turkey หรือแปลเป็นภาษาไทยว่า อัจฉราพร คงยศ ขอให้โชคดีในประเทศตุรกี โดยเนื้อหานะครับคร่าวๆทาง FIVB ก็ได้เขียนไว้ว่า นักกีฬาสาวไทยจะลงทำการแข่งขันในทวีปยุโรปเป็นครั้งแรกในชีวิต หลังจากบรรลุข้อตกลงกับสโมสรตุรกี ทีมซาริยาเบเลดิเยซี ลีกวอลเลย์บอลของตุรกีนั้นถือเป็นหนึ่งในลีกวอลเลย์บอลอาชีพที่แข็งแกร่งที่สุดของโลก และยังเป็นลีกอาชีพที่มีนักกีฬาระดับซูเปอร์สตาร์ของโลกลงทำการแข่งขันอยู่อย่างจำนวนมาก อย่างเช่น ทิฮาน่า บอสโควิช ของเซอร์เบีย กาบี้ของบราซิล และเซรากูเนสของตุรกี ท่านผู้ชมครับจากประเด็นข่าวนี้นะครับ ก็มีคนให้ความสนใจกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับ และอย่างที่หลายๆคนทราบกันดีครับว่าการเดินทางไปแข่งขันในลีกต่างประเทศ โดยเฉพาะในยุโรปนั้นนะครับ ถือเป็นข่าวใหญ่เพราะว่าเป็นการพัฒนาทักษะฝีมือของนักวอลเลย์บอลอย่างยอดเยี่ยมนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเราก็จะเห็นนะครับว่านักวอลเลย์บอลซูเปอร์สตาร์ของโลกไม่ว่าจะเป็นนักวอลเลย์บอลของอ่าอเมริกา นักวอลเลย์บอลของประเทศต่างๆในยุโรปเอง หรือนักวอลเลย์บอลระดับซูเปอร์สตาร์ของเอเชียไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นจูถิง คิมยอนคุงนะครับ ซาโอริคิมุระ หรือว่าซูเปอร์สตาร์หลายๆคนของทวีปเอเชียเนี่ยถ้าจะประสบความสำเร็จจริงๆ คือต้องเคยเดินทางไปแข่งขันที่ลีกในยุโรปนะครับ ซึ่งตุรกีก็ถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกลีกอันดับแรกๆและเป็นลีกที่แข็งแกร่งได้รับการยอมรับมากที่สุดของโลกนะครับ อย่างที่บอกกันไปนะครับ โดยนักกีฬาไทยท่านผู้ชมครับ เราเคยเดินทางไปแข่งขันเนี่ยที่ลีกอาชีพของยุโรปกันค่อนข้างเยอะทีเดียว โดยเฉพาะเหล่าบรรดาเจ็ดเซียนของไทยนะครับ ก็ล้วนเคยเดินทางไปแข่งขันในลีกอาชีพของยุโรปมาอย่างครบหน้าแล้วนะครับ ซึ่งก็ทำให้สาวไทยเนี่ยมีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้น มีความคุ้นชินกับเกมการเล่นระดับโลกที่มีความหนักหน่วงรุนแรง และมีจุดตบจุดจุดบล็อกที่สูงมากๆนะครับ ซึ่งนักวอลเลย์บอลไทยเหล่านั้นโดยเฉพาะในยุคของเจ็ดเซียนเนี่ยก็ได้นำเอาทักษะที่เพิ่มขึ้นจากการแข่งขันในลีกยุโรปเนี่ยกลับมายกระดับทีมชาติไทยให้มีศักยภาพอย่างที่เราได้เห็นกันในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ และในโอกาสที่น้องเพียวได้ไปเล่นที่ตุรกีในครั้งนี้ถือเป็นข่าวดีมากๆครับ และแน่นอนว่าในระยะยาวนะครับ น้องเพียวก็จะสามารถพัฒนาตนเองขึ้นไปในระดับที่สูงกว่าเดิม และเป็นผลดีต่อประสิทธิภาพของทีมชาติไทยของเราในอนาคตด้วยครับ จากประเด็นข่าวนี้ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะไปไล่อ่านความคิดเห็นของชาวโลกกันครับว่า เขามีความคิดเห็นกับประเด็นนี้ยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังกันเลยครับ ความเห็นคนแรกท่านผู้ชมครับ เป็นความคิดเห็นของคนที่เราคุ้นเคยคุ้นหน้ากันดีครับ ก็คือ ดีเจ สตาร์ลี่นะครับ ดีเจชาวอิตาลีนะครับ ที่เปิดเพลงเต่างอยในสนาม เนชั่นส์ลีก รวมถึงเพลงไทยอื่นๆจำนวนมาก และเป็นที่โด่งดังเป็นที่รู้จักของคนไทยเลยจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ โดย ดีเจ สตาร์ลี่ได้มาให้ความเห็นไว้ครับว่า ขอให้โชคดีนะเพียว นี่เป็นก้าวที่สำคัญมากในเส้นทางอาชีพวอลเลย์บอลของเธอ และผมหวังว่าเธอจะเก็บเกี่ยวสิ่งต่างๆอย่างมากมายจากโอกาสที่ได้รับในครั้งนี้ จากคอมเมนต์ของ ดีเจ นะครับ ก็มีชาวไทยไปคอมเมนต์ตอบกันหลายคนเลยทีเดียวครับ ความคิดเห็นถัดไปครับ เขาก็บอกว่า นี่เป็นข่าวดีสุดๆไปเลย จากแฟนชาวเอเชีย รู้สึกยินดีมากๆที่ได้เห็นข่าวนี้ ความคิดเห็นถัดไปเป็นของแฟนชาวฟิลิปปินส์ครับ โดยเขาบอกว่า เธอเหมาะสมและคู่ควรที่จะได้ไปยืนในอยู่ในจุดนี้ ความเห็นถัดไปเป็นของแฟนชาวฟิลิปปินส์ครับ เขาบอกว่า เธอคือหนึ่งในสุดยอดนักกีฬาไอดอลในใจของฉันเลย และความเห็นถัดไปครับบอกว่า ขอให้โชคดีมากๆนะ ฉันยังคงมีความฝันว่าวันหนึ่ง เธอจะตัดสินใจเดินทางมาแข่งขันในลีกวอลเลย์บอลอาชีพของประเทศฟิลิปปินส์ ฉันเป็นแฟนตัวยงของเพียวเลย ความเห็นถัดไปครับก็บอกว่า นี่ถือเป็นก้าวสำคัญในอาชีพนักวอลเลย์บอลของเธอเลย ฉันดีใจมากๆที่มีโอกาสได้เห็นนักวอลเลย์บอลเขา และนำพาทีมชาติไทยผ่านการคัดเลือกไปแข่งขันที่โอลิมปิกในปี สองพันยี่สิบสี่ ความเห็นถัดไปครับก็บอกว่า ผมหวังว่าอัจฉราพรจะสามารถขยับไปอยู่ในทีมในระดับที่สูงขึ้นอีก หลังจากจบซีซั่นอันยอดเยี่ยมนะ ความเห็นถัดไปครับบอกว่า อัจฉราพรเป็นหนึ่งในนักวอลเลย์บอลสาวไทยที่มีความโดดเด่นมากที่สุด ฉันคิดถึงเธอมากๆ ความเห็นถัดไปครับก็เป็นความเห็นของคนฟิลิปปินส์ครับเขามาแท็กเพื่อนของเขาในคอมเมนต์นะครับแล้วก็ถามเพื่อนเขาครับว่า และแบบนี้ น้องเพียวอัจฉราพรจะยังร่วมทีมชาติไทยมาแข่งขันในรายการชิงแชมป์เอเชียหรือไม่ และเพื่อนเขาก็มาตอบครับว่าก็อาจจะมานะ ความเห็นถัดไปครับมาบอกสั้นๆครับว่า ขอให้น้องเพียวอัจฉราพรโชคดีมากๆนะ ความเห็นถัดไปครับบอกว่า นุสราต้อมคำก็เคยไปเล่นที่นั่นมาก่อนแล้วเป็นคนแรกและตอนนี้ก็เป็นอัจฉราพร วงเล็บนิดนึงท่านผู้ชมครับคอมเมนต์นี้อาจจะอา อาจจะไม่ไม่ทราบข้อมูลจริงๆครบถ้วนนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีนักวอลเลย์บอลไทยเคยไปเล่นในลีกตุรกีมาหลายคนแล้วนะครับไม่ใช่แค่นุสรานะครับ ความเห็นถัดไปครับก็เป็น คนฟิลิปปินส์ครับเขามาคอมเมนต์บอกว่า ลิซ่าจะไปเล่นในลีกตุรกี แล้วก็มีคนมาเม้นตอบครับว่า ประเทศไทยจะกลับมาเป็นทีมที่แข็งแกร่งอีกครั้ง ฮ่าฮ่าและแบบนี้คาราคูดจะยังเล่นอยู่ในทีม ที่ลีกตุรกี หรือไม่ แล้วก็มีเพื่อนเขามาตอบครับว่าคาราคูดดูเหมือนว่าจะเล่นในอิตาลีในฤดูกาลนี้ และความเห็นถัดไปก็บอกว่า อัจฉราพรฟอร์มโดดเด่นมากในระดับทีมชาติหวังว่าเธอจะไม่ล้มเหลวในการไปเล่นลีกอาชีพครั้งนี้นะ ความเห็นถัดไปเป็นของชาวตุรกีครับเขามาบอกว่า ยินดีต้อนรับอัจฉราพรสู่วงการวอลเลย์บอลของประเทศตุรกี ความเห็นถัดไปครับมี ชาวอาเซียนครับไปคอมเมนต์ว่า นุสราต้อมคำเคยไปเล่นที่นั่นก่อนหน้านี้มาแล้วหลายฤดูกาล นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะ ความเห็นถัดไปครับบอกว่า เธอคือไอดอลของฉันคนหนึ่งเลยอัจฉราพรคงยศขอให้เธอโชคดีกับโอกาสในครั้งนี้มากๆนะ ความเห็นถัดไปเป็นของแฟนชาวฟิลิปปินส์ครับเขาบอกว่า อัจฉราพรคงยศคือเหตุผลที่ว่าทำไมฉันถึงใส่เสื้อหมายเลขสิบแปดลงทำการแข่งขันวอลเลย์บอลอยู่เสมอ ฉันรักเพียวๆมาก ความเห็นถัดไปครับก็บอกว่า ลีกอาชีพที่แข็งแกร่งสำหรับนักกีฬาที่มีความแข็งแกร่ง ขอให้เธอพบกับความโชคดีมากๆนะอัจฉราพรคงยศ ความเห็นถัดไปเป็นของชาวเวียดนามครับเหมือนเขามานั่งมามาคอมเมนต์ตัดพ้อครับท่านผู้ชมครับโดยเขาบอกว่า ส่วนนักวอลเลย์บอลเวียดนามก็เล่นกันเองช่วยยกระดับกันเองอยู่ในประเทศเหมือนเดิม ดูดูเขาจะมีความน้อยอกน้อยใจนะครับท่านผู้ชมครับเวลาที่เขาอ่านข่าวเกี่ยวกับแบบนักกีฬาไทยไปสร้างผลงานในต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็คงมีความรู้สึกว่าอยากเห็นเวียดนามก้าวขึ้นมาในระดับนี้ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ความเห็นถัดไปครับเป็นความเห็นที่นำมาจาก Twitter นะครับก็มีคนญี่ปุ่นรีทวิตข่าวของน้องเพียวไปครับพร้อมกับเครื่องหมายตกใจนะครับพร้อมกับแคปชั่นบอกว่า อัจฉราพรจะได้ไปเล่นที่ลีกตุรกี และความเห็นถัดไปก็เป็นของคนฟิลิปปินส์อีกคนครับเขาบอกว่าเท่านั้นพร้อมกับอีโมจิหัวเราะครับ ให้ท่านผู้ชมทายครับว่าคอมเมนต์นี้เป็นของประเทศไหนครับ อ่าหลายท่านน่าจะทายถูกนี่เป็นคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์ครับ ไม่แน่ใจว่า รู้คิดยังไงถึงได้มาคอมเมนต์แขวะแบบนี้ครับทั้งที่คนส่วนใหญ่รวมถึงคนฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่เองก็มีความแสดงมาแสดงความยินดีกับนักกีฬาไทยนะครับแต่อย่างว่าครับร้อยพ่อพันแม่ครับก็ต้องมีความคิดเห็นอย่างนี้มาบ้างนะครับแต่นี่ก็ไม่ได้สะท้อนว่าคนฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่เขาคิดแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ความเห็นถัดไปครับก็มาบอกสั้นๆครับว่า สู้เขานะราชินีวอลเลย์บอลของฉัน และความเห็นถัดไปครับก็บอกว่า อัจฉราพรคงยศได้กลายเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลระดับนานาชาติไปแล้วอย่างแท้จริง ว่าสงสารด้วย เธอเคยเล่นให้กับทีมไหนมาก่อนหรอ อ๋อเธอมาจากประเทศไทยและสิงคโปร์ วงเล็บนิดนึงครับท่านผู้ชมครับไม่อันนี้แอดมินไม่ได้พูดเองนะครับไม่แน่ใจว่าเขาเอาคำว่าสิงคโปร์มาจากไหนนะครับถ้าว่าในอดีตเนี่ยน้องเพียวเคยไปเล่นลีกอาชีพที่อินโดนีเซียแต่ไม่น่าจะเคยไปสิงคโปร์นะครับหรือว่าแอดมินหลงลืมหรือเปล่าครับท่านผู้ชมครับและเขาก็บอกต่อไปครับว่า มันไม่ใช่การแข่งขันในระดับที่สูงมากนักในลีกเหล่านี้อันนี้เขาอาจจะหมายถึงในไทยกับสิงคโปร์นะครับ เพราะฉะนั้นเธอไม่สามารถที่จะคาดหวังในการเลือกทีมระดับท็อปได้หรอก เธอจะเป็นเหมือนผู้เล่นคนอื่นๆในทีมในระดับต่ำและเธอจะพิสูจน์ตัวเองว่าเธอไม่ใช่แค่หน้าตาน่ารักเท่านั้น และสามารถสร้างความแตกต่างให้เห็นได้แม้จะต้องเผชิญกับความพ่ายแพ้ เธอจะได้รับการติดต่อจากทีมใหญ่ในอนาคต และผู้คนก็ควรตระหนักกันด้วยว่าวอลเลย์บอลทีมชาตินั้นไม่ได้สะท้อนหรือการันตีใดทุกๆสิ่ง และจากคอมเมนต์นี้ท่านผู้ชมครับเจ้าของคอมเมนต์แรกก็มาตอบกลับครับว่า เธออายุแค่ยี่สิบหกปีเท่านั้นเองและความฝันของเธอในการมาเล่นที่ลีกยุโรปต้องหยุดอยู่กับทีมอันดับที่ที่สิบสองของตุรกีอย่างนั้นหรอ อัจฉราพรคงยศควรได้รับโอกาสที่ดีมากกว่านี้ แม้แต่การไปเล่นในทั่วยุโรปในทีมของโรมาเนีย เอเจนซี่ของเธอนั้นไม่เก่งเอาซะเลย และตอนนี้เธอกำลังเดินทางไปเล่นเพื่อหนีการตกชั้น เศร้ามากๆท่านผู้ชมครับคอมเมนต์นี้เนี่ยตอนแรกตอนแรกแอดมินอ่านแล้วก็คิดว่าเขาเขาเหมือนจะมาแขวะแขวะว่าน่าสงสารไปเล่นลีกไปเล่นทีมระดับต่ำอย่างเงี้ยแต่พอมาอ่านการตอบกลับของเขาก็ทำให้เข้าใจครับว่าเขามีความหวังดีกับน้องเพียวจริงเพราะว่าเขาอาจจะมองว่าเพียวเป็นหนึ่งในนักกีฬาระดับท็อปของโลกด้วยซึ่งเอาจริงๆท่านผู้ชมครับถ้าเราไปย้อนดูสถิติการแข่งขันของเพียวในระดับโลกในแมตช์สำคัญต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะในเวิลด์กรังด์ปรีรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยน้องเพียวจะเป็นหนึ่งในนักกีฬาที่ทำผลงานที่ติดอันดับดีๆอ่า บ่อยๆ ครั้งอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นการทำให้เพียวกลายเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลไทยที่เป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติมากที่สุดคนหนึ่งถัดจากเจ็ดเซียนเลยทีเดียวนะครับ พอมาเห็นว่าน้องเพียวไปเล่นในทีมระดับ สิบสอง ในระดับต่ำของตุรกีเนี่ยก็อาจจะทำให้แฟนวอลเลย์บอลในระดับโลกหลายคนเนี่ยเขาก็มองว่าเพียวน่าจะอยู่ในระดับที่สูงกว่านี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ และจากคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยก็ทำให้แอดมินทราบเพิ่มเติมมาครับว่าชื่อเล่นของน้องเพียวที่น่ารักน่ารักก็ที่เรียกกันว่าเพียวๆนั้นนะครับ จริงๆก็เป็นคำที่แฟนคลับต่างประเทศใช้เรียกน้องเพียวกันเยอะมากด้วยนะครับ ถือว่าเป็นความรู้ใหม่ของแอดมินเลยทีเดียว และเชื่อว่าแฟนๆหลายคนก็ไม่รู้ด้วยว่าแฟนๆในอาเซียนในเอเชียเรียกน้องเพียวว่าเพียวๆด้วยน่ารักมากเลยครับ และท่านผู้ชมครับ FIVB เนี่ยเอาใจหรือไม่เอาใจเนี่ยลองมาดูล่าสุดใน Twitter นะครับตอนที่แอดมินทำนั่งทำคอนเทนต์อยู่ในประมาณชั่วโมงที่แล้ว ใน Twitter ของ Volleyball World ก็เพิ่งจะทวิตนะครับ ไฟล์คลิปเป็นภาพเคลื่อนไหวของน้องเพียวอัจฉราพรคงยศด้วย พร้อมกับแคปชั่นตอกย้ำครับว่า Enjoy อัจฉราพร หรือแปลเป็นภาษาไทยแบบไม่ค่อยไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับว่าสนุกไปกับมันนะ อัจฉราพร ถือเป็นอะไรที่น่ารักเลยทีเดียวครับ เป็นการเรียกเรตติ้งจากคนไทยอย่างต่อเนื่อง แล้วก็จะทำให้ยอดแชร์ยอดไลค์ตามมาอีกเพียบแน่นอน ท่านผู้ชมครับ น้องเพียวอัจฉราพรคงยศ ถือเป็นนักวอลเลย์บอลรุ่นน้องอายุน้อยที่ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ ตามพี่ๆชุดเจ็ดเซียนมาอย่างต่อเนื่องยาวนานที่สุดคนหนึ่งเลยนะครับ โค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกร ถือเป็นโค้ชทีมชาติชุดใหญ่ที่ปลุกปั้นน้องเพียวอย่างต่อเนื่อง ในช่วงแรกนั้นนะครับ น้องเพียวถูกจับมาเล่นในในตำแหน่งบอลกลางนะครับ ค่อยๆมีโอกาสลงสัมผัสเกมในระดับโลก จนกระทั่งน้องเพียวติดอยู่ในชุดคว้าแชมป์เอเชียครั้งที่สองของทีมชาติไทยในปี สองพันสิบสาม ณ จังหวัดนครราชสีมาที่ประเทศไทยนะครับ หลังจากนั้นน้องเพียวก็ปรับมาเล่นในตำแหน่งหัวเสาอย่างเต็มตัวครับ แล้วก็ไปรับประสบการณ์อย่างเต็มที่ในการลงทำการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกในปี สองพันสิบสี่ ที่ประเทศอิตาลี โดยเป็นนักกีฬาตัวหลักของทีมเลยครับ เนื่องจากในปีนั้นเนี่ยพี่ๆเจ็ดเซียนเลือกที่จะไปแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมส์แทนนะครับ เพราะว่าช่วงเวลาแข่งขันเนี่ยทับซ้อนกับชิงแชมป์โลก และนักนักวอลเลย์บอลชุดใหญ่หรือพี่ๆเจ็ดเซียนเนี่ยอยากจะสร้างประวัติศาสตร์หยิบเหรียญเอเชียนเกมให้ได้ครั้งแรก เพราะว่าไทยยังไม่เคยได้ในปีนั้นเป็นครั้งแรกนะครับ และหลังจากนั้นครับท่านผู้ชมครับ อัจฉราพรก็กลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกนักกีฬาที่เป็นตัวหลักของทีมชาติไทยชุดใหญ่มาจนถึงปัจจุบันเลยทีเดียวครับ ผ่านประสบการณ์การแข่งขันในระดับสูงของทวีปเอเชีย และก็ระดับโลกอย่างต่อเนื่องทุกปี น้องเพียวเคยเดินทางไปเล่นลีกอาชีพที่ประเทศอินโดนีเซียมาก่อนหน้านี้แล้วครับ โดยการเดินทางไปตุรกีในครั้งนี้ครับ ถือเป็นการเดินทางไปแข่งขันลีกอาชีพในยุโรปครั้งแรกของน้องเพียว และก็ทำให้น้องเพียวกลายเป็นนักวอลเลย์บอลไทยคนที่แปดในประวัติศาสตร์ไทยเลยครับ ที่มีโอกาสได้ไปแข่งขันยังลีกอาชีพประเทศตุรกี ต่อจากอนุมาสิทธิรักษ์ ปลื้มจิตถินขาว นุสลาต้อมคำ มลิกากันทอง สายไหมประศรีช่วย และนฤมลขานอันในอดีตที่เคยเดินทางไปแข่งขันครับ ก็หวังว่าแฟนๆชาววอลเลย์บอลชาวไทยนะครับจะช่วยกันส่งกำลังใจให้กับน้องเพียวสร้างผลงานที่ดีในครั้งนี้ให้ได้ครับและนี่จะเป็นก้าวสำคัญสำหรับน้องเพียวเลยทีเดียวในการพัฒนาฝีมือพัฒนาทักษะของตัวเองเพื่อกลับมายกระดับทีมชาติไทยของพวกเราให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นในยุคที่เกาหลีใต้กำลังจะขาดคิมยอนคงไปแล้วนะครับ ญี่ปุ่นก็อยู่ในระดับที่เราสู้ได้และจีนก็กำลังจะเปลี่ยนโค้ชนะครับนี่อาจจะเป็นยุคที่ไทยจะกลับมาเถลิงบัลลังก์แชมป์เอเชียได้อีกครั้งก็เป็นไปได้ครับ และที่สำคัญครับก็คือการสร้างทีมชาติไทยให้แข็งแกร่งและพีคที่สุดเพื่อรับหรือเตรียม ลงทำการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิกเกมส์รอบคัดเลือกที่จะมีขึ้นในอีกสามปีข้างหน้านี้ซึ่งแอดมินเชื่อครับว่านักกีฬาดาวรุ่งของไทยในปัจจุบันเนี่ยจะมีฟอร์มพีคสุดๆในปีนั้นไม่ว่าจะเป็นน้องเพียวอัจฉราพรคงยศ น้องบุ๋มบิ่มชัชชุออนโมกศรีน้องบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์ น้องเตยหัตถยาบำรุงสุขน้องแนนทัดดาวนึกแจ้งนะครับ เหล่าบรรดานักกีฬารุ่นถัดจากเจ็ดเซียนเหล่านี้มีศักยภาพสูงมากและก็มีโอกาสที่จะสร้างประวัติศาสตร์พาทีมชาติไทยไปโอลิมปิกรอบสุดท้ายที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสได้เราก็ต้องมานั่งให้กำลังใจและสนับสนุนพวกเขาอย่างเต็มที่กันต่อไปครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังช่องของเรานะครับอย่างต่อเนื่องด้วยสำหรับหลายๆคนนะครับ เราก็จะมีคอนเทนต์ดีๆมาฝากกันในอนาคตอีกเรื่อยๆฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆจากเราด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งแล้วก็ต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ